สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรือนใหม่ของเราครับ เป็นโรงเรือนสำเร็จรูปนะครับ สั่งมาจาก Shopee ราคา 7,500 บาทนะครับ ขนาด 3x4 เมตรครับ สูง 2 เมตร เพิ่งประกอบเสร็จสดๆร้อนๆครับ แล้วก็ทำสแลนคุมเรียบร้อยครับ เป็นสแลน 50% แต่ก่อนเนี่ยเราใช้โรงเก่าอยู่นะครับ เป็นตัวเก็บ คือจริงๆเราอยากได้โรงปิดสักหนึ่งโรงเนี้ยเอามาเก็บแม่พันธุ์สวยๆนะครับ ที่กันโรคกันแมลงได้ แต่ว่าโรงนี้เนี่ยซื้อมาในราคา 3,000 กว่าบาทจาก Shopee เหมือนกัน นะครับ แต่เห็นรีวิวเยอะครับว่ามันพอใช้อายุการใช้งานไปในระดับหนึ่งเนี่ยมันพังลงมานะครับ ด้วยข้อต่อมันเป็นพลาสติกอะครับ เวลาตากแดดมันก็อาจจะกรอบ ผมก็เลยไม่กล้าวางบนชั้นเท่าไหร่ครับ ก็วางบนพื้นแทน จริงๆ ถ้ามันแข็งแรงเนี่ยมันจะ work มากๆเลย นะ แต่ผมไม่กล้าวางจริงๆ คืออาจจะวางไม้เบาๆได้นะ ไม้ใบไม้อะไรเงี้ย แต่พอวางแคคตัสเยอะๆมัน กลัวเหมือนกันครับ กลัวจะถล่มลงมาแล้วก็ เราไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางแน่นอน ก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งโรงเรือนครับ เป็นโรงเรือนสำเร็จรูปเหมือนกันครับ ขนาด 3x4 เมตร นี่ โรงเรือนนี้รูปทรงมันเป็นรูปทรงโค้งนะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็เป็นเหล็ก ชุบครับ แล้วก็ข้อต่อเนี่ยจะใช้น็อตทั้งหมด ก็แต่ว่าตัวที่ตั้งต้นไม้ต่างๆเนี่ยเราต้อง manage เอาเองนะครับ จัดการจัดสรร สร้างสรรค์กันเอาเองครับ ดูว่าจะใช้พื้นที่ให้เหมาะสมได้มากที่สุด ยังไง แต่ผมส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ กว้าง กว้างเลยแหละ คือมีพื้นที่แบบใช้สอยได้เยอะครับ อันนี้ก็วางโต๊ะ ขนาด 2.4 นะครับ คูณ 1.20 นี่ก็วางได้ 2 ตัวนะครับ จริงๆเราจะเอามาวางทางซ้ายอีกตัว แต่ว่าทางเดินน่าจะแคบไป ก็เดี๋ยวจะหาโต๊ะตัวเล็กกว่านี้มาใส่ โรงเรือนนี้ก็จะตั้งใจเอาไว้เลี้ยงแคคตัสก่อนนะครับ เก็บเป็นแม่พันธุ์ เก็บตัวแม่พันธุ์ดีๆนะครับ ที่เราชื่นชอบไว้ นี่ จริงๆอ่ะเอามาเลี้ยงทั้งแคคตัสแล้วก็ทั้งบอนสีได้เลย เลี้ยงแคคตัสเนี่ยก็เปิดหน้าต่างครับระบายอากาศ มันก็จะระบายอากาศได้ดีนะ ถ้าปิดหน้าต่างเนี่ยมันก็จะมีความอบความชื้นอยู่ อันนี้ผมลืมเปิดหน้าต่างนะ ก็เลยค่อนข้างชื้นนิดนึง แต่ว่าสามารถเลี้ยงตัวแอสโตหรือยิมโนได้ดีนะครับ ส่วนพวกตระกูลแมม หรือว่าตระกูลที่ต้องการการระบายอากาศเนี่ยไม่ชอบความชื้น ควรจะเลี้ยงโรงเปิดดีกว่าดีที่สุด แต่ว่าถ้าอยากเลี้ยงโรงปิดเนี่ยก็เปิดหน้าต่างเอานะครับ ก็จะเก็บแม่พันธุ์สวยๆไว้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นตระกูลแอสโตยิมโนตัวด่าง ตัวลายวี ตัวเว้าทรงสวยๆนะครับ นี่ จริงๆเดี๋ยวก็จะเทซีเมนต์เพิ่มแล้วก็จะซื้อโรงนี้มาอีกโรงหนึ่งไว้เลี้ยงบอนสีโดยเฉพาะเลย วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับ ผมว่าถ้าแบบมีพื้นที่โรงมันค่อนข้างโอเคเลย มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆ กว้างมากๆ แล้วก็เก็บความชื้นได้ดีครับ ถ้าปิดหน้าต่างนะ ถ้าเปิดหน้าต่างก็ระบายความชื้นได้ดีเหมือนกัน จริงๆฝั่งนี้ก็เป็นประตูนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นประตูอีกประตูหนึ่ง แต่ว่าเราจะไม่ใช้นะ เราจะปิดไว้ตลอดครับประตู เพื่อกันแบบ กันหมากันแมวกันกระรอกอะไรเงี้ยเข้ามากัดกิน เพราะอันนี้เราอยู่ในสวนนะครับ พื้นก็เทซีเมนต์ไว้เรียบร้อย เดี๋ยวอนาคตเราจะเทเพิ่มอีก เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังของโรงนะครับ ที่เราทำตู้บอนสีไว้ เพิ่งทำตู้บอนสีมาเหมือนกันครับ ทำเพิ่ม2ตู้นะครับ นี่ตู้บอนของเราก็จะขนาด 2 เมตร 2 เมตรคูณ 1.5 เมตรครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตู้บอน อันนี้ก็จะเก็บ ตู้บอนที่แบบราคาไม่แพง หรือว่ามันคือจริงๆที่บ้านที่เลี้ยงบอนจริงๆเนี่ยมันล้น นะครับ อันนี้เราก็ใช้สแลนมาปิดก่อน สแลนหนา แต่จริงๆควรจะใช้สแลนประมาณ 70% นะครับ อันนี้เราหาที่มีมาก่อน เพราะว่าถ้าไม่ปิดไว้เนี่ยบอนไหม้แน่นอนครับ เพราะตรงนี้ได้รับแดดเต็มวันจริงๆ จากเช้าจนเย็นเลย ส่วนตรงแคคตัสเราก็ใช้สแลน50 นะครับ ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเรารอสแลน70 มาปิดตรงบอนอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ก็มารีวิว ที่ทำบอน ที่ทำบอนสีที่ทำแคคตัสใหม่ของเรานะครับ มารีวิวโรงเรือนสำเร็จรูป อันนี้ซื้อมาราคา 7,500 นะ ผมคิดว่าคุ้มอยู่ถ้าเราแบบไม่มีเวลาประกอบ ไม่มีเวลาทำเองจริงๆเนี่ยก็ใช้การซื้อมาเลยดีกว่าครับ ประกอบแป๊บเดียวแล้วก็จบเลย ก็ค่อนข้างสวยงามครับ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ กับ โรงเรือนสำเร็จรูปขนาด 4x3 เมตร เลี้ยงแคคตัสก็ได้นะครับ เลี้ยงบอนสีก็ดีครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ